สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยากับนุ้ย Have a Nui's day ประจำวันที่ 1 มิถุนายนค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 1 นะคะ ทุกวันที่ 1 และวันที่ 16 ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีค่ะ เฮงๆรวยๆกันนะคะ และก่อนที่เราจะไปฟังกันนั้นนุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ YR ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เขียนเข้ามารายงานสภาพอากาศเข้ามาคุยกันนะคะ ถึงจังหวัดเพื่อนๆ และอยากให้นุ้ยปักหมุดที่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็บอกกันมาได้เลยค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้นุ้ยค่ะ ก็กดได้ตามนี้นะคะ ลักษณะอากาศทั่วไปมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังอ่อนลงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนลดลงในระยะนี้นะคะ และช่วงนี้ฝนลด ใครอยากตากอะไรนะคะ เนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวทำได้โลดเลยนะคะ แดดเดียวจริงๆค่ะ แดดแรงมาก เอาละค่ะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ เราก็มาฟังพยากรณ์อากาศตามภาคต่างๆกันค่ะ กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด 27-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-38 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางมีเมฆบางส่วนกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี อุทัยธานี และชัยนาทค่ะ ที่อำเภอสว่างอารมณ์ จังหวัดอุทัยธานี ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมโชยนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 38 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 6 และ 7 มิถุนายนนะ ที่อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ท้องฟ้าโปร่งสลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมอ่อนค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนเล็กน้อยนะคะ ตอน 5 โมงเย็นค่ะ มีฝนวันที่ 3 และ 5-10 มิถุนาค่ะ ที่จังหวัดลพบุรี อำเภอเมือง ท้องฟ้าโปร่งแดดดีแรงมากนะคะ โชคดีนะคะยังมีลม ไม่งั้นจะร้อนมากนะคะ มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 37 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนค่ะ วันนี้ที่ว่าร้อนแล้วนะคะ พรุ่งนี้ยังร้อนกว่าวันนี้อีกค่ะ ที่อำเภอลำสนธิ ท้องฟ้าแจ่มใสสลับกับมีเมฆบางส่วน มีลมโชยค่ะ อุณหภูมิสูงสุด 36 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้ไม่มีฝนนะคะ ยาวไปจนถึงวันที่ 5 เลยค่ะ เริ่มมีฝนตกละอองนะคะ วันที่ 6 และวันที่ 7 มิถุนาฝนหนักค่ะ ที่อำเภอแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์ ท้องฟ้าโปร่งมีลมอ่อนนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 35 องศาเซลเซียส ไม่มีฝนถึงวันที่ 5 ค่ะ เริ่มมีฝนอีกทีวันที่ 6 และ 7 มิถุนา ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรค่ะ ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีช่วงนี้ก็ยังไม่มีฝนนะคะ ท้องฟ้าแจ่มใสค่ะ มีลมโชยช่วงตอนเย็นนะคะ อุณหภูมิสูงสุด 34 องศาเซลเซียส พรุ่งนี้มีฝนตกเล็กน้อยค่ะ ตอนบ่าย 2 ถึงบ่าย 3 มีฝนวันที่ 3 และ 5 ถึง 10 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง ท้องฟ้าแจ่มใส มีลมโชยนะคะ มีฝนตกตอน 5 ทุ่มถึงตี 1ค่ะ ปริมาณฝนตอน 5 ทุ่มเนี่ย 1.1 มิลลิเมตร พรุ่งนี้ช่วงกลางวันไม่มีฝนค่ะ มีฝนวันที่ 3 และ 5 ถึง 10 มิถุนาค่ะ ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี มีฝนตกเล็กน้อยนะคะ ตอน 7 โมงถึงบ่าย 2 มีลมอ่อนนะคะ ปริมาณฝนถึง 11 โมง 1.0 มิลลิเมตร เที่ยงถึงบ่าย 2 0.5 มิลลิเมตร พรุ่งนี้มีฝนตอน 6 โมงถึง 11 โมง ฝนเล็กน้อยนะคะ มีฝนทุกวันค่ะ จนถึงวันที่ 10 มิถุนา จบพยากรณ์อากาศภาคกลางและภาคตะวันออกนะคะ พบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย